ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
I'm the leader of the pack.
อยู่กับ ผม มิสเตอร์นักแคสเกมใหม่แล้ววันนี้ผมจะพาไปเล่น
I'm the leader of the pack.
ลง rank กันนะครับ ไปกับเพื่อนคู่เนาะ ไปเลยผมพาไปลง rank จัดอันดับนะ ไม่ใช่ฟรีๆ ขอเอาอาวุธ ไม่มีปืนแล้วนะ ผมไม่ใส่ skin วะ แป๊บนึงเด้มอย่าเพิ่งเข้าเกมก่อนนะใส่ skin ก่อน skin ไหนบ้างผมยังไม่ได้ใส่ผมขอดูก่อนนะครับ น่าจะ ได้ครับ ไม่เสียงรบกวนและขออภัยนะครับ ไปแล้วเข้าแล้วเน็ตมันช้า ผม Free Fire แม็กนะฮะอุ้ยตัวเดียวกันเลยเหรอ Booyah 2 ครั้งผม Booyah 5 ครั้งตัวเดียวกันเหรอ สังหารสังหารตาย ติด10 อันดับแรก
All my life plans seem minuscule now that I got a glimpse of the truth.
เอายัง ให้เพื่อนลง ไม่ลง เน็ตปิงมั้ยเนี่ย ตัวตึงโซน ฟรีสไตล์เหรอ น่าจะไอ้คนนี้แน่เลย เฮ้ยมึงไม่ลงเหรอ แยก
I hope this battle is as real as it feels. I've been tricked before. เยี่ยมเลย
เดี๋ยวลงที่หวานเจี๊ยบก่อนโอ้โหหวานเจี๊ยบมาอีซี่
หวานเจี๊ยบ
<laughs>
นัดเดียวจอด
ไปตรงนั้น
นัดเดียวจ้า ไปตรงนั้น ลงมาก่อนใครเลย เฮ้ยปืนงัดหัวที่ข่อยชอบนี่นะ ข่อยไม่เอาปืนอื่นแล้วเอาปืนงัดหัวนี่แหละ AC 80เฮ้ยมึง เป็นอะไรเนี่ย ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเหรอ
ไปตรงนั้น
ทีนี้ก็
หวานเจี๊ยบ
ถ้าไม่เสียงรบกวนและขออภัยนะครับ น้องผมพูด เรียกพี่ไอ้ต๊อบ อย่าไม่เรียกไอ้พี่ อย่าไม่เอาพี่ลงแรงพี่ลงแรงต๊อบ น้องผมนี่กวนจริงๆ เกาะเสียม เกาะเสียกันเกาะเสีย เสียมเกาะเสียม ไอ้ตัวนี้เด้อรำตะผา ไอ้ผมยังไม่มีภาพช่วยอะไรเลย ไม่มีของเลยแล้วเหรอวะ ใครส่งอะไรมา โอเค มันมาสักทีมึงเป็นไรเพื่อน
หวานเจี๊ยบ
เสียงไรไรคุณ คุณอย่ามาตามผม ผมไม่ทำอะไรให้คุณผมไปฆ่าพ่อคุณเหรอ ไอ้ตอนนี้ได้นำแต่ปะ ผมปรับได้เยอะมากตอนใช้ skill นี้เฮ้ย เนี่ยมันฟังหนังจีนเหรอ มันฟังหนังจีนเพื่อนมันฟังหนังจีน เสียงเครื่อง เสียงรบกวนอะไรขออภัยนะครับ ทำไมคุณฮักกี้ยิงแหลกอะพี่ แต่เราก็เท่ซะด้วยสิ โอ้ว้าวุ่นเลย ไม่มีแต่ระเบิดอันนี้วะระเบิดพิษวะ แล้วนี่ไงมีระเบิดปกติแล้ว ระเบิดปกติจะได้มีใช้กันแล้ว แบบนี้ต้องแต่แพ้ ต้องยังแปลก แสบอย่างบ่อย อุ้ยคน พักปืนรอเลย จะขับรถทำไมมันเรียกศัตรูไอ้เปรต เนี่ยนี่ มันเรียกศัตรูมึงเข้าใจไหมไอ้เปรต เดี๋ยวมันก็รู้กันหมดหรอก เจอบอทวะไอ้เหี้ยนี่อย่า
ขอของหน่อย
นี่ไงเดี๋ยวกินนี่ก่อน นี่ไงได้แล้วพลัง <coughs> เพื่อนนี่ อะเอะ อะกลัวอะกลัวอะเอะ ไอ้จะมีเดลำตะแปก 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 ทำให้เสียงรบกวนและขออภัยนะครับ รับยาเจ็บ อย่า
นวัตกัน
มาแล้วผมเก็บได้แค่นี้เลย มีใครยิงกูบ้างวะ255แล้วว่า XP อ่ะ HP อ่ะ ชุบกับชุบบันได เพียงมึงมาตายอะไรตอนนี้เนี่ยชุบกูก็ชุบไม่ได้ ขนาดชุบยังชุบไม่ได้เลย ทำไมกัน ตายเรียบเลย
ของอยู่นี่
มันกำลังฆ่ากันเลยกูไปเก็บ
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ ของอยู่นี่
ว้าว
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
เข้าใจแล้วไอ้เปรต วาย ใครยิงมา ใครยิงมา เดี๋ยวตั้งเหตุปะ ไม่มีสาเหตุจากกระสุนที่ท่านจากกระสุนที่ท่านพบ นั่นไง กูเจอแล้ว ไว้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  ฮะ มึงก็อย่ายิงมาเด้ ยิงอ่ะ
Double kill.
ไม่ถนัดอ่ะ กูไม่ถนัด สถานการณ์ตึงเครียด โอ้ย ใครมันก็ยิงกันจังเลยวะ ผมตาย เพิ่งเคย22เอง เฮ้ย ใครมันยิงกันจังเลยวะ อาจเป็นเสียงรบกวนและขออภัยนะครับ โอ้ยอัพแล้ว ตั้งนานเพิ่งเลเวล20เนี่ยแต่ก่อนผมเลเวล99แล้วทำไมมันเหลือเลเวล3อะมัน reset ใหม่เหรอ โอ้ยหัวจะปวด เฮ้ย ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย จบ